สวัสดีครับ วันนี้ไปเช่าพระกันดีกว่า ถือเงินมาแสนเดียว ที่คุยไว้มีแค่ประมาณแสนสองแสนนะ แต่ดูทรงแล้ววันนี้ต้องโดนเป็นล้านเป็นล้าน พระหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง พระเดชพระคุณหลวงพ่อที่เคารพรักของพวกเรานะ วันนี้โดนเป็นล้าน รุ่นไหนผมเช่าเป็นล้าน วันนี้นะครับ ล้านกว่าจัดให้แล้วสำหรับแฟนคลับร้านสมบัติพ่อให้พงพระเครื่องนะครับ เตรียมมาแสนกว่าบาทไม่ถึงสองแสนวันนี้โดนล้านกว่ารุ่นไหนนี่ดูจากภาพได้เลยนะครับ ไม่ต้องน้ำลายหกกันนะครับ ไม่ต้องทักมาเก็บเงียบก่อนนี่ตามมานานกินลมชมวิวหน่อยครับ เลียบชายทะเลบางแสนวันนี้เบาๆ เช่าพระเสร็จก็รีแลกซ์ผ่อนคลายกันหน่อยนะครับ อากาศดีมากนักท่องเที่ยวยังไม่เยอะครับ มาอุดหนุนกันได้เปิดประเทศแล้วนะครับหลังจากโดนไปล้านกว่าวันนี้ก็ต้องมาเติมพลังหน่อยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวอ่างศิลา ใกล้ๆถึงบางแสนประมาณเขาสามมุกเนี่ย แนะนำร้านนี้เลยนะครับ อ่าวอุดม ใช่ป่ะ
อุดมฟาร์ม
อุดมฟาร์มอร่อยมาก ไม่แพงนะครับนี่สองร้อยห้าสิบบาท
มงคลฟาร์ม
นี่สองร้อยอาหารเต็มจานรสชาติอร่อยสด คุณพงษ์การันตีครับ